สวัสดีค่ะ พี่น้องมองป่ายสุขุคน แจ้งแล้วนะคะ เต้ยลาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยเก้าสิบแท้เด้อ
เอียงพะลงตุงติงอยู่นี่ก็ได้มันก็ตกโลกบ่มา
เอาก็เอาไปกินนี่ล่ะจังมาเอาตอนแลงปัดพี่เมื่อคืนสงสัยฝุ่นหลายเนาะ
อะไรนะ
ฝุ่นหลายเนาะมันก็เลยมนเนาะ
หลายอยู่ดีล่ะ
มันก็เลยถืกแขนเนาะก็เลยมนอีหลีเฮ้ยอีหยือไปเล่นน้ำอีหยือไปเล่นน้ำเย็นสมศรีก่อนซีซี
อ่า
เอาเก็บของก่อน
ยาจำสวนเบิดคำแม่นว่าแม่
ยา
หัวใจ
จำสวน
เสียงมาหวานคือแม่แล้วเนาะ
เปิดความเบิด
เอามาพี่แม่ให้ลูกกินซะ
หัวใจเอ้ยกินไหมล่ะเอาอะไรเอา
ปา ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
จะเอาอะไร เอามา เอาอันนี้เหรอ
เอาอันนี้อยากกินอันนี้อุ้ยได้กินอีหลี
ไม่กินสิ
แม่ ข้อยอยากฟังกลอนนั้น
ก่อนใด
ลาสาวหมอลำบ่าวหมอลำโบกมือลาว่าบ๊ายบายแหม
หือมันเป็นก่อนเตยบ่
อย่างเนาะบัดนี้
หรือว่าก่อนหยัง
บ่เป็นกลอนลา
อ๋อ
กลอนลา
ก่อนได้อีก
ขอลาแฟนๆที่แสนสุข
เอ้ย
บ่ ไอ้ สาวหมอลำบ่าวหมอลำโบกมือลาว่าบ๊ายบาย
เอาอะไร เอาอะไรเอาอะไรเที่ยว ถ่ายรูปแล้ว
ตอนที่
เอาค่ะ
ตอนแต่กี้แต่ว่ามันโดนแล้ว
แม่ขนมไร
ให้เราไปทบทวนกันได้บ่อ้าย
เอาอันนี้ค่ะอันนี้ เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีก หนู หนูเอาอะไร
ช็อกโกแลตเหรอ
หนู หนูจะเอาอะไรหนู หนูกินเป็นหรือเปล่านี่เฮ้
เอาเอาเอาแถมไม้ด้วยแถมไม้ด้วยเอาแถมไม้ด้วย
เอาแถมไม้น้อยเอา เอาแถมไม้น้อยเอา
แถมไม้แล้วแถมไม้ด้วยค่ะ
เอาไม้ด้วยนะอ่ะ
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
อะไรอีกอ่ะ
งออะไรงออะไร
หนูอะไร
เตรียมกระต้าแล้วบ่คะ
อันถุงอาหารหมา
อะไรมาส่งน้องมานะอีกใช่ไหม
หนูอยากฟังอยากฟัง
ถ้าพี่สองวันไหนพี่สองคนไม่มาส่ง
คือว่าคือจำบ่ได้ว่า
แต่ก่อนนั่นแม่รำ รำลาอยู่ประถมนี่ล่ะ
ลำลาแมันบ่
และเอวีจะ
แม่น
มีแต่วัน
บ่มีมือกับ
ฉันก็ลาแฟนๆที่แสนสุข
บ่ หนู หนูเคยได้ยินแม่รำ
มันสิมีสองอีแม่จำบ่ได้ว่ะเดี๋ยวไปทวนกันเด้อ
อิหยังสาวหมอลำบ่าวหมอลำโบกมือลาว่าบ๊ายบาย คำสุดท้ายโบกมือลาว่าดีแสน อิหยังนี่ล่ะ
เออเออเออมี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 
เอาอัน
แม่น กลอนนี้ล่ะม่วน
เอาพี่ก้า
ในชาตินี้คงไม่ได้พี่เป็นแฟน
ค่าโอนร้อย
อย่างนี้แหละ
เอาก่อนสิไปฟังกับแม่มานะก่อนกันแล้วกันโอ้ก็รอแม่วะ
เมียพญาบ่เป็นพญาบ่
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทวนกันเดี๋ยว
ไปช่วงกันนะแม่เนาะ
เดี๋ยวมามีจะ
เดี๋ยวมามี
มามิ
ฟังค่ะ
มามิขึ้นรถก่อนนะ
โอเคค่ะ
ขึ้นรถก่อนแล้วเราจะได้ออกไปไปหนูขึ้นรถหนูเอารถหนูออก
ใครก็ออกไม่ได้หรอแต่ถ้าต้นน้ำไม่ออก
รถอันรถแบบนี้จะออกไม่ได้นะนี่
ถ้าหนูไม่ออกมามีออกไม่ได้นะ
นี่ไปล้างรถมาแล้วนะว่าไม่ได้
เฮ้ยสมศรีขึ้นเมื่อกี้เปิ้ลแล้วค่ะ
เพื่อนแหละ
สี
อันนี้อันนี้ก็
สี
หมอกก็อย่างนี้เลย
สี
มันมีอย่างไร
เออมาแม่มาแม่
อุบลอุบลมานี่ลูก
เอาแห้งแห้งลายขึ้นเรื่อยๆแล้ว กระชากแล้วคู่มือนี่
หักมานี่ลูก
มันหลากสุดอะ
ลูก
หลากลั่งชุด
อกหักมานี่ลูก
เดี๋ยวนี้เริ่มกระชากแล้ว
พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อ
มุมผุนอาจจะซัดกว่า
มุมเปรียบสัตว์กว่าเพื่อนภาพสัตว์กับมุมพี่เดินทางปลอดภัยได้เด้อ
อย่าลืมนะสีขาวนะเขามูไปให้ใครไปสีขาวนั่นแหละเอามาเลยตามใจผู้เฒ่า
หาเขียนรถเพิ่นอีกแล้ว
ไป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 
ตลาดซื้อตัวใหม่แน่
ยานหมุน
ซื้อตัวใหม่แน่
เด้อมือแรงเขาพากันมีแห้งแม่ยานหมุนอุยปุยอยู่เด้อมือแรงเขาพากันมีแห้งจักว่ายังเป็นยังเสียงนอนหนุ่มๆ
จักแม่นหยัง
ซื้อก็ไม่แน่โอ้ยขอร้องเกือบไม่ยังเขาไปกทมก่อนท่าน
ไปเขาดีไว้ก็สี
เรียกไว้เออ
เอาเหมือนเพื่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จะปากจะปากอุ้ยเลย
อย่าลืมนะเราย่อคานินนะ
เขาหัวกับสองคนสี่คนก็เมานั่น
อย่าลืมเราย่อคานินนะไม่เอานะถ้าพีไม่อร่อยพอแล้วไปหากินเขา
เดี๋ยวเล่าตอนต่อไปแล้วแม่มาเรียกเขา
อย่างนี้พอดีสามกล่องสี่กล่องเดียวเดียวสามหนึ่ง
นะบ่ไปแล้ว
ห้ามขึ้นรถ
บ่ไปแล้ว
ไม่ฮอดแปดเลยที่กูจะมาห้ามขึ้นรถจ้า
นี่
มีเรื่องหยัง
คือขึ้นเลยคือขึ้นรถแล้วไง
คันว่านั่น
คือขึ้นรถแล้วก็ว่าจะไปแล้ว
คันว่านั่นมือแรงมาให้รับเป็นหลานจ้า
นี่
ตัดออกจากกองมรดก
บอติวไปติวก็เมียอยู่นี่อยากติวก่อนตายเนี่ย
ก่อนตายบอโอ้ยนี่แหม
โอ้ยนี่แม่
หิวขนมลงทองนี่
พอวัดเราไห้ได้ก่อนว่าอุ้ยนี่โอ้ยเจ็บท้องดินี่พอวัดบอกให้เบาดินี่
จะมาเนี่ยว่า ถ้ากันเรียนโพดปะแบบว่าบ่ออกนอกเรื่องจังซี่นะ
ออกนอกเรื่องโพดครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ดนตรี ดนตรีน่าจะข้อโศกได้กว่านี้อยู่
ต้องสุกแบบ
บ่คีย์บอร์ดนี่น่าจะข้อแบบแบบโศกคักกว่านี้จังซี่นะเดี๋ยวมามีเพียนให้
มาพี่ไว้รุ่นแปดสิบ
ได้ไหม ได้อยู่นะ
ได้ ได้
ร้อยเก้าสิบไปด้วยมือนี่
เอาลอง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 เบาดูลองเบาตอนตายดู
กันก่อนผมเนาะ
แม่น
ลาบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิพาเท้าคงตายก่อน
แล้วบ่มีแล้วบ่มีดอกมือหน้าคันพ่อแม่กลับคืนมาบ้าเท่าที่ตายก่อน
อืมน่ะคนละอารมณ์เลย
โศกกว่านี้เด้ลูกมันต้องโศกเด้แล้วพ่อแม่เอ้ยพ่อแม่
อืม
คนที่ลูกวะ
คนคิงลูกเมีย
เอ้ามันต้องได้สิลูกพากันพากันเฮ็ดเร็วโพดแหม
เอาเมีย
พอคนคนสิตายมันต้องกระเสียกกระสนเขากว่านี้เด้อลูกห้องหาพ่อพ่อแม่อยู่ไส
ตอนนี้ก็อยากขายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้า
เนาะ
มันต้องเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปหาอยู่เตียนเนาะ
มีเวลาไปเทรนลูกให้ดีไปเทรนให้ลูกให้คัก
มือเร่งเดี๋ยวผมจะไปหา
แต่ว่า พากันเว้าออกนอกเรื่องโพดผู้หนึ่งเว้ามันก็เลยเว้าไปนำกันนั่นแหมแต่ว่ามันก็บ่ได้โทษลูกหรอกว่าเออ แต่ว่าอยากบอกอยู่ว่าอย่าพากันออกนอกเรื่องหลาย เพราะว่าฉากนี้มันเป็นฉากแบบ
เกิดน้ำตา
ฉากโศก ฉากตาย ฉากสำคัญ
เอาไม่ยังมาดิ เอามาแล้วก็ไปวะ
เราจะไปหาอะไรแม่
ไปหาไปหาไปหาแม่เดี๋ยวแม่เทรนให้
ไปทางใด
อุทุมพร
นายยังนายยังอันอยู่
เอ้าแม่นครูร้องเพลงได้บ่นี่
ยังไง
อิหยังก็
ได้จ้า
เอาจักช็อตแหน่จักช็อตแหน่ปะอ้ายอิหยังเสียไหม
อืม
เพลงเด็กก่อนนะ
เพลง
เบิร์น
เบิร์นบ่
เออเบิ้ลละเบิ้ลนะแม่
บัลละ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 
บัลละบัลละบัลละบัลเบิดหีน้องแน่นวะ
บ่บ่เอาเอาเต็มเต็มเอาคือคือแสดงอีหลีเลยเอาเอาจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
มันเต้นพร้อมอยู่เด้นี่
อุ้ยเราเป็นคนแบบเรียบร้อยอะเรากองเยอะอะกองร้ายอะ
เอา
พ่อบี้พ่อบี้บัลละบัลละบัลละบัลบัล
เออเออ
อุ้ยพี่จักอายจังเลยอะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยสุด
มานี่
เรียบร้อยสุด
เออ
อุ้ยมันผู้หญิงเรียบร้อยมันวงไม่เพนเรียบร้อยแม่มันวงไม่เพนเรียบร้อยสมรู้แล้ว
อาจารย์มาทักทาย FC ก่อน
เออโอ
เอามาอะไรมา
้
พ่อบี้พ่อสู้ๆเด้อพ่อสู้เด้อพ่อสู้
ไปจังไหนมื้อนี่ไปจังไหน
รถกูเลยแล้วมันละดี
เบียร์เบียร์คือดำดงนะคะดำดงดำดง
ขึ้นแล้วทุกคนมาเชิด
ผู้ก่อว่ะ
ให้เราอยู่ไหนบอกว่าเขาดำรงให้เขาเกี่ยวนะมานะว่าสั่งเขาขึ้นไปแบบว่า เขาเหลียงเงาะมันบอเขาแบบว่าขึ้นไปแบบว่าเขาสิมาเหลือกครูแต่ว่าเขามาเหลือกเงาะมันกี่ไรสินะเหลือกองไส้เขาก็บอกครูพอดี
แล้ว
ย้ำครู
อำลาเนี่ยอำลาเนี่ย
ได้อยู่ดี
เหมือนกันเด้ออายเด้อขอให้อายนะครับขอให้ FC ฮัก FC หอมทั้งสองคนขอบคุณมาก
ให้พรปันพระแท้
ทุกวันนี้เป็นเป็นอยู่ในฉากมีไดมอนด์มีขวัญมีมีมานามีตัวน้ำแม่ว่าถ้ากันเฮ็ดบุญ
เออบ่ให้จับ
ถ้ากันแบบว่าออกนอกเรื่องโพดเลยว่าเอออยากบอก
เขายังโมโหแล้วมันเป็นแบบไหนเป็นแบบไหน
จบฤดูกาลแล้วดิ
งอไว้มันผ่านมือนี่แม่บอล
พ่อแม่อยู่ไส
มาผู้ดีมาฉัน
บ่ไหวแล้วพ่อ
เออ มาบ่ผู้ดีมาสีแบบ
ต้องอ่อน
ไปแล้วจ้า
ตายมันต้องกระเสือกกระสนพักกันนั่นได้ลูก
เอาไปยังคือไห้อุ้ย
แม่ไปแล้วจ้าไปแล้ว
ลาบ่มีโอเคเดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปแล้ว
จับที่หนู
เดินทางปลอดภัยเจอกันที่งาน
แล้วบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมาสิบาเท้าคงตายก่อน
กระแทกเสียงกันเนี่ย
ต้องรำฉากๆกว่านี้เนาะแม่
แล้วบ่มี แล้วบ่มีเอา
ล่ะ
เอาว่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 าขึ้นมาใหม่แม่สิบอก
ลาบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมาสิบาเท้าคงตายก่อน
แล้วแล้วแล้วบ่มีดอกมื้อหน้า
ยังบอกสึกกันยังม่วน
แล้วพ่อแม่กลับคืนมาคันบาดเท้าสิตายก่อนจั่งซี้แหมลูก
สิบาเท้า
มันต้องมีลูกอ้อน
มันต้องมีอ้อนนี่
ใช่
อ่ะลองว่าดู
อันอันละพ่อแม่เอ้ยด้วยแม่แล้วพ่อแม่เอ้ย
แล้วพ่อแม่เอ๋ยพ่อแม่อยู่ไสลูกบ่ไหวแล้ว
อืมเลิศเลิศแล้วเลิศแล้วเลิศแล้วลองมึงดู
อืม ลองดู ลองดู เอาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่แม่สิบอก แล้วบ่มีดอกมือมา
ละ แล้วบ่มีละมื้อหน้าบัดพ่อแม่กลับคืนมาสิบาเท้าคงตายก่อน
อ่อนกว่านี้
แล้วพ่อแม่เอ้ย
พ่อ
พ่อแม่
เออ
แม่อยู่พ่อแม่
พ่อแม่อยู่ไสลูกบ่ไหวแล้ว
มันต้องเป็นเสียงนี้แหละลูกอันนี้แล้ว
อืม
อันนี้คือซึ้งเลยนะเมื่อกี้นะอันล้ำซุ้มมันเป็นคือยังแบบมันเต็มโพด
มันมันเร็วโพด
แม่นแม่มันเต็มโพด
มันเร็วโพด มันเลยลนมันเลยบ่บ่รู้ว่า
มันเลยบ่อ่อน มันเลยบ่ซึ้ง
มันบ่อ่อน มันบ่ซึ้งคือคนกำลังสิบิวอารมณ์แหมลูก
แม่นเหมือนคนจะเสียงหมดเหมือนคนสิเบิดแฮงว่าไงซะเขาถือวางยาเขาเบิดแฮงแล้ว
และบ่มีดอกมื้อหน้าคันพ่อแม่กลับคืนมาคันบาเท้าสิตา ก่อนพ่อแม่อยู่ไสลูกบ่ไหวแล้วนี่
เนี่ย อ้าว พี่น้อง
ได้ไหมลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
ไม่ได้
เดี๋ยวน้องจะไปเทรนกับแม่ติ๋มอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเจ้าของกับลำสุดท้ายหมู่เนาะก็ต้องไปกัน
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อไปแล้ว
เห็นว่าตอน ตอน
บ๊ายบาย
ลูกๆตาย
ไปแล้วนะ
น้ำตามาจากไหนเพราะว่าเขา.